ชื่อบุ๋มนะคะนงพงาเรืองยศค่ะ คือจริงๆแล้วคิดว่าตัวเองอะรู้จักตัวเอง แต่ว่าพอเหมือนไปเข้าคลาสอีกคลาสหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเรายังรู้สึกตัวเองไม่มากพอ แล้วก็อยาก รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาลงคอร์สนี้ค่ะ คือตอนแรกเราเข้าใจว่า เราอยากทำเพื่อพ่อ พ่อรักเรามาก เรารักพ่อมาก แล้วก็เราทำตามความคาดหวังของพ่อตลอด พ่ออยากให้เป็นนู่นเป็นนี้เราก็เป็นตามที่คุณพ่ออยากให้เป็น แต่พอมาเรียนคลาสนี้นะคะ เรารู้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากทำเพื่อพ่อ แล้วเราก็รู้ว่าคนที่อยู่ข้างเราอีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่ เขาคอยมองเราอยู่ เราไม่เคยมองเห็นความรักของเขา พอเรามองเห็นความรักของคุณแม่ เราก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดมันอาจจะไม่ใช่ คุณแม่ไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่ ลูกจะประสบความสำเร็จ หรือลูกทำงานแบบประสบความสำเร็จไหม ลูกเรียนเป็นยังไงไม่เคยถาม แต่คุณแม่จะถามตลอดว่า ลูกมีความสุขไหม อันนี้คือเป็นประเด็นใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ความสุข ของตัวเราเอง มันทำให้เรารู้จักตัวเองแบบลึกลงไปมากขึ้น เมื่อก่อนเราอาจจะรู้จักตัวเองในแง่ของความคิดแบบ ตื้นๆ แต่ตอนนี้คือเราลึกลงไปถึงข้างใน ความคิดความรู้สึกของตัวเองจริงๆ จากที่เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้สึก ไม่เคยบอกรักตัวเอง ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกตัวเองจริงๆ แต่พอมาเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองในแง่มุมที่มันต่างออกไปค่ะ ประทับใจหลายอย่างตั้งแต่คุณครูนะคะ ครูเอ๋ ครูโรจน์ เพื่อนที่เข้าอบรมนะคะ ทุกคนเหมือนช่วยแชร์ประสบการณ์ ทำให้เรารู้แง่มุม ลึกๆในใจเราผ่านประสบการณ์ของคนอื่น จากที่เราไม่เคยมอง แต่ว่าพอเราได้ฟังเรื่องราวของคนรอบๆตัวเรา มันเหมือนทำให้เราได้ฉุกคิดกลับมาที่ตัวเองว่า เราก็เคยประสบเรื่องแบบนั้น จากเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดถึง แต่พอฟังจากประสบการณ์ของเพื่อนๆ ได้แชร์ประสบการณ์กัน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบประทับใจมากขึ้น กับสิ่งที่เรามาเจอค่ะ คิดว่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยรู้จักตัวเองเท่าที่ควร จริงๆมนุษย์ส่วนใหญ่ก็คิดว่าเรารู้จักตัวเองดีที่สุด แต่จริงๆแล้วมันมีอีกหลายแง่มุมที่เรายังเข้าไม่ถึง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้ามาอบรมนะคะ คอร์สนี้ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ ตัวเองในแง่มุมที่มันต่างออกไป แล้วก็รู้จักเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งค่ะ